สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเปิ่นกาแฟโบราณของเราจะพาไปเปิดสาขากันที่จังหวัดปทุมธานีใกล้สุพรรณบ้านเรานี่เอง เลขที่สาขา 1236 ร้าน KK Wash and Dry เยื้องโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยลูกค้าของเราได้ซื้อชุดพร้อมเคาน์เตอร์ไปในราคา 30,800 บาท โดยจะได้วัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายที่มากกว่า 60 รายการ และเคาน์เตอร์ขนาด 120 คูณ 60 เซนติเมตรด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆกันเลย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่แบ่งกำไรการขาย ปรึกษาฟรี เช็คพื้นที่ฟรีนะครับ ขายง่ายกำไรดีสอนฟรี ถึงที่ทั่วประเทศต้องเปิ่นกาแฟโบราณนะครับผม วันนี้นะฮะบรรยากาศการเปิดสาขาจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันได้เลยครับ ท่านที่สนใจที่จะมาเป็นครอบครัวเปิ่นกาแฟโบราณ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ 0861616269 ได้ตลอดเลยนะครับ ปรึกษาพร้อมเช็คพื้นที่และไปสอนฟรีกันเลย บอกเลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้เป็นเจ้าของกาแฟเปิ่นได้ง่ายๆ พร้อมขายได้ทันที สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ่นกาแฟโบราณของเราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเปิดสาขากันที่ไหน ติดตามรับชมกันได้เลยจ้า